สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเข้าใน EP 2 EP 2 มันก็จะเป็นเรื่องของการตรวจประเมินคุณภาพภายใน หรือที่เราเรียกว่า Internal Audit ใน EP นี้จะมีหลายตอนนะครับ เราลองมาดูกัน วัตถุประสงค์ทำไมจะต้องมาเรียน EP 2 นะ คือเข้าใจหัวใจสำคัญของกระบวนการตรวจประเมิน การตรวจประเมินมันจะมีกระบวนการ ไม่ใช่ว่านึกจะถามอะไรก็ได้ ไม่ใช่จะตรวจเมื่อไหร่ก็ได้ ที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถปฏิบัติการประเมินข้ามแผนกได้ นั่นหมายความว่าถ้าสมมติเราอยู่ในแผนกผลิต เราสามารถที่จะไปตรวจประเมินในเรื่องของการจัดซื้อก็ได้ ถ้าเราเข้าใจกระบวนการ หรือเราอยู่ฝ่ายพัสดุ เราสามารถเข้ามาตรวจเรื่องของการทำเอกสารก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคนเข้าใจในกระบวนการ มาดูครับ วัตถุประสงค์ในการทำ 1 ต้องจัดให้มีการตรวจติดตาม ตรงนี้ต้องจัดหมายความว่ายังไง หมายความว่าในข้อกำหนดการทำระบบ ISO นะ มันจะมี 5 ส่วนยังจำได้ไหมครับ ส่วนที่ 1 ก็คือการฝึกอบรม ส่วนที่ 2 ก็คือในเรื่องของการจัดทำเอกสาร ส่วนที่ 3 คือประกาศใช้ ส่วนที่ 4 ก็คือทำ Internal Audit 5 Management Review ขั้นตอนในเรื่องของการทำ Internal Audit ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เรื่องของรู้ความสอดคล้องและข้อกำหนดต่างๆสำหรับการทำ Internal Audit แล้วก็สามารถตรวจสอบได้สอดคล้องกับข้อกำหนด เพราะฉะนั้นย้ำเตือนนะครับว่าทุกท่านที่เป็น Auditor ในขณะที่ท่านทำ Internal Audit ขอให้ท่านตรวจสอบตามข้อกำหนด มีหลายบริษัทแล้วครับที่ผมเป็นที่ปรึกษา แล้วได้คาจากการหมกเม็ดข้อกำหนด นี่คือเหตุผลทำไมจะต้องแผนกของเราทำไมเราจะต้องออกแบบทำ Internal Audit เพราะเราจะต้องรู้ว่าในแผนกของเราไปสอดคล้องกับข้อกำหนดข้ออะไร แล้วผู้ตรวจประเมินเขาจะได้ตรวจประเมิน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณหมกเม็ด มันไม่ได้จบที่การตรวจ Internal Audit แต่พอ CB เข้าเขาจะบอกเลยว่าคุณได้คาไปเนื่องจากว่าคุณทำไม่ครบตามข้อกำหนด เจ้าของแผนกทุกท่าน ท่านจะต้องดูว่าข้อกำหนดข้ออะไร สอดคล้องกับงานของท่าน แล้วเอามาเป็นคำถาม เพื่อจะให้ auditor สอบถามท่าน คือเหตุผลทำไมเราต้องให้เจ้าของแผนกเป็นคนสร้างแบบสอบถามนะมาดูครับ เรื่องประเภทของการติดตามนะครับ อันแรกคือการติดตามภายใน คือสิ่งที่เรากำลังจะทำ อันที่ 2 คือการติดตามโดยบุคคลที่ 2 โดยที่ใช้ผู้รับเหมาช่วง อันที่ 3 การติดตามโดยบุคคลที่ 3 เป็นการตรวจติดตามโดยหน่วยงานที่ให้รับการรับรอง สิ่งที่เรากำลังจะทำคือติดตามภายใน แต่เดี๋ยวเราจะเจอ CB ที่จะเข้ามาตรวจ เรื่องของขั้นตอนในการติดตาม ก็จะมีขั้นตอนตามนี้ครับ เรื่องอันแรกคือต้องมีการวางแผนว่าแผนในการทำ Internal Audit เราจะทำเมื่อไหร่ทำกี่ครั้งต่อปี แล้วมีการแจ้งล่วงหน้าไหม มีการเตรียมการไหม มีการออกกำหนดการหรือไม่ และมีการกำหนดวันไหม แล้วก็มีการดำเนินการจริง ๆ หรือไม่ เมื่อมีการดำเนินการเสร็จปุ๊บ ผลการตรวจประเมินมีผลเป็นยังไง แล้วมีการปิดการตรวจประเมินไหม ตรงนี้คือ 4 กระบวนการที่ต้องมี ถัดไปครับในคำจำกัดความ กระบวนการที่เป็นระบบต้องดำเนินการได้เป็นอย่างอิสระ กระบวนการที่ทำเป็นระบบต้องทำเป็น ดำเนินการได้อย่างเป็นอิสระ แล้วมีการทำเป็นลายลักษณ์อักษร เขากำลังจะพูดถึงว่าในกระบวนการหรือ process ที่เราบอกว่าเราทำอย่างนี้อย่างนี้ มันต้องทำเป็นอย่างอิสระ แล้วมีลายลักษณ์อักษรที่จะสอบทวนให้ได้ ถัดไปนะครับ เรื่องของการตรวจสอบระบบไม่ใช่ตรวจคน เรากำลังทำ internal audit เพื่อตรวจสอบระบบ ไม่ได้ตรวจคนย้ำเตือนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รับคาไม่ได้หมายความว่าคนนั้นไม่ได้เรื่องนะครับ ไม่ได้ประเมินคน แต่ประเมินว่าในระบบที่กำลังทำมันสมบูรณ์ไหม สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์เทียบกับอะไร เทียบกับข้อกำหนด อันที่ 2 การตรวจค้นหาความบกพร่องของระบบ ไม่ใช่พ้นหาความบกพร่องของคน ต้องจูนความคิดใหม่นะครับว่าการทำ internal audit ไม่ได้จับผิดคน ไม่ได้ค้นความบกพร่องของคน แต่เป็นการช่วยกันดูว่าสอดคล้องไหม ครอบคลุมไหม ได้ตามข้อกำหนดหรือเปล่า วันนี้ถ้าเราช่วยกันง่ายๆหรือเราหมกเม็ด สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือวันที่ CB เข้า เราจะเจอคาเยอะ วันนี้ที่เราได้คาเยอะๆ เป็นผลดีต่อเรา ทำให้เรารอบคอบมากขึ้น การตรวจประสิทธิภาพของระบบ การทำ internal audit เป็นการตรวจประสิทธิภาพของระบบว่าดีหรือไม่ดี ไม่ดีจะได้ปรับปรุง ต้องมีแผนและมีทีม ไม่ได้ทำด้วยคนใดคนหนึ่ง ต้องทำเป็นทีม และมีการระบุที่ชัด คือข้อกำหนดเขาบอกว่าโปรแกรมการตรวจประเมินซึ่งจะต้องพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของคุณภาพ และความสำคัญของกระบวนการ และก็ผลตอบจากลูกค้า นี่ผลตอบจากลูกค้าคืออะไรครับ ความพึงพอใจ ที่เปลี่ยนแปลงผลกระทบต่อองค์กร ผลประเมินในครั้งก่อน ผลประเมินในครั้งก่อน วันนี้ CB เพิ่งเข้าครั้งแรก เขาดูอะไรละครั้งก่อน เขาก็จะดูการทำ internal audit ทำกันเมื่อไหร่ มีหลักฐานไหม หลักฐานที่เอามาทำขอดูหน่อย นี่คือแผนนะครับ ในแผนก็จะกำหนดว่าเราจะทำอะไรกันเมื่อไหร่ จากแผนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขากระจายเห็นไหมครับว่าจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ เพียงแต่ว่ายืนยันว่าทุกๆแผนกเนี่ยจะต้องทำ แต่ถ้าเราจะทำครั้งเดียวพร้อมกันทั้งหมดก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ทีมผู้ตรวจต้องมีคุณสมบัติ คุณสมบัติอะไรครับ 1. ผ่านการฝึกอบรมเรื่องของข้อกำหนด 2. ผ่านการฝึกอบรมการทำ internal audit 3. ผ่านการฝึกอบรมการทำความเสี่ยงและโอกาส ทั้ง 3 อย่าง แล้วต้องมีใบ cert ยืนยันด้วยครับว่านายคนนี้ผ่านการฝึกอบรมมาแล้ว แล้วต้องมีความรับผิดชอบของผู้ตรวจ และมีความยุติธรรมเนี่ยวัดจากไง วัดจากข้อกำหนดเป็นตัวตั้งนะครับ อย่าใช้ความรู้สึก อย่าใช้ว่ารู้สึกว่ามันไม่ดี รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องไม่ได้ครับ ต้องดูจากข้อกำหนด เพราะว่าต้องย้ำนะครับว่าเดี๋ยวพอเราตรวจประเมินแล้วเราพบว่าไม่เป็นไปตามข้อกำหนด ผู้ตรวจประเมินหรือ auditor จะต้องเป็นคนออกใบ CAR ในการออกใบ CAR ก็จะต้องระบุว่าสอดคล้องกับข้อกำหนดที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นสอดคล้องกับข้อกำหนดที่ 7.3 7.3 ข้อกำหนดว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นจะให้คาโดยความรู้สึกส่วนตัวว่าฉันไม่ชอบขี้หน้าเธอแล้วฉันจะให้คาไม่ได้ครับ แล้วทีมผู้ตรวจต้องมีความรู้เฉพาะทาง มีความรู้เฉพาะทาง เพราะฉะนั้นท่านจะต้องอ่าน QP ของผู้ตรวจผู้ที่จะถูกตรวจก่อน นะครับ อ่านคำถามก่อน อ่านคำถามท่านไม่เข้าใจ ท่านก็ไปดูใน Quality Procedure เข้าไปดูใน record แล้วก็มาอ่านคำถามใหม่ มันก็จะทำให้ท่านมีความเข้าใจมากขึ้น เรื่องของ Auditor นะครับ Auditor คือผู้ตรวจ มีข้อกำหนดคือต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี รู้มีกาลเทศะ มีมารยาท ตรงนี้อยากให้โฟกัสกันนะครับ มีเป็นเรื่องที่เหมือนกับเราอะครับว่าถ้าเราจะต้องถูกตรวจเราคิดว่าคนที่มาตรวจต้องเป็นใคร ดูในรายละเอียดในสไลด์นะครับ แล้วก็จะต้องมี Lead Auditor Lead Auditor ก็คืออาจจะเป็น MR เป็นที่ปรึกษาก็ได้ทั้งนั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น MR ซึ่งจะต้องเห็นภาพรวมทั้งหมด ย้ำนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านดูในเรื่องของคุณสมบัติของ Auditor ต้องมีอะไร 5 ขั้นตอนในการเตรียมการติดตาม 1. จะต้องมีการมอบหมายผู้ตรวจและติดตาม ใครจะตรวจใคร 2. ในระหว่างที่ก่อนจะตรวจทุกท่านจะต้องเตรียมข้อมูล มีประเด็นอย่างหนึ่งในขณะที่ผมเป็น Auditor เขาบอกว่า Auditor ห้ามเชื่อผู้ถูกตรวจ ห้ามเชื่อ Auditee แล้วก็กำหนดการตรวจ เตรียมติดตามมอบหมาย แล้วก็เตรียมตารางเพื่อติดตามนี่เป็น 5 ขั้นตอน ต่อไปกำหนดการควรต้องมีอะไรบ้างอ่ะ 1. ระยะเวลาวันที่และระยะเวลาในการประเมิน ยกตัวอย่างเช่น เราจะตรวจประเมินกันวันที่ 10 เวลา 10 โมงถึง 11 โมงจะเป็นการตรวจฝ่ายจัดซื้อเงี้ยต้องชัด มีขอบเขตให้ชัดว่าจะตรวจอะไรบ้าง บริเวณ ชื่อของเจ้าหน้าที่ที่ตรวจประเมิน ใครจะตรวจล่ะ ต้องใส่ชื่อให้ชัดนะครับ นี่เป็นตัวอย่างเห็นไหมครับ เขาจะมีความชัดเจนตั้งแต่วันเวลาหัวข้อที่จะตรวจแล้วผู้รับผิดชอบใครคือผู้รับผิดชอบในที่นี้หมายถึง Auditor แล้วหน่วยงานที่จะถูกตรวจเป็นใคร ถัดไปประโยชน์ของการทำ checklist นะครับ อย่างที่เรียนไปแล้ว checklist คือหัวข้อ ต่อไปเป็นประโยชน์ของการทำ checklist อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับว่าการทำ checklist คนที่จะต้องทำคือเจ้าของแผนกที่จะถูกตรวจ และเจ้าของแผนกที่จะถูกตรวจ จะต้องรู้ว่างานที่เราทำไปสอดคล้องกับข้อกำหนดข้ออะไร แล้วย้ำนะห้ามหมกเม็ดนะครับ เพราะถ้าหมกเม็ด auditor ก็จะไม่ตรวจ พอ auditor ไม่ตรวจมันก็ไม่มีบันทึก พอไม่มีบันทึก CB เข้าเขาจะรู้เลยว่าเรามีช่องโหว่เพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจ เดี๋ยวทาง MR เราจะทำเป็นข้อกำหนดกับแผนกว่ามันเกี่ยวข้องกันตรงไหน ถ้าเป็น matrix ให้ หรือไม่เป็นไร ถ้าหากว่ายังไม่มั่นใจก็สอบถาม MR หรือสอบถามผมก็ได้มาดูประโยชน์ก็คือ คำถามเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับคำตอบที่จะบอกว่าเราจะต้องเตรียมอะไร มันทำให้ชัดเจนในวัตถุประสงค์ในการตรวจ แล้วมันจะมั่นใจว่าจะมาอยู่ในกรอบตรงนี้กรอบตามข้อกำหนด แล้วสามารถจะสร้างบันทึกเพื่อจำได้ แล้วข้อสำคัญก็คือว่าเป็นบันทึกการตรวจสอบ และตัวนี้คือหลักฐานที่สำคัญ อีกอันนึงมันจะมีประโยชน์ต่อความสอดคล้องของงาน นั่นหมายความว่าพอเราออก checklist ผู้ถามก็จะถามตาม checklist จะไม่ถามออกนอกงานของเรา แล้วสำคัญที่สุดเลยสอดคล้องกับข้อกำหนด แล้วก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ การศึกษาจากข้อกำหนดจาก checklist มาดูเรื่องอะไรแล้วบ้างล่ะ ดู QP ดูตารางเมทริกความสัมพันธ์ ดูผลการตรวจจากครั้งที่แล้ว แล้วการเตรียม checklist ต้องเอาเข้าไปห้องประชุมด้วย เพราะว่าในก่อนที่จะปิดการประชุมก็จะมีการดูว่า checklist ที่ตรวจเนี่ยพบ CAR กี่ใบ observe กี่ใบ ผ่านกี่ใบ แล้วในขณะเดียวกันก่อนจะปิด ผู้ตรวจประเมินก็ต้องออก CAR ให้กับผู้ถูกตรวจ ถัดไปการตรวจสอบสามารถตรวจสอบกลับได้ นั่นหมายความว่าในการที่เราจะให้ CAR ต้อง confirm และยืนยันกับผู้ที่ถูกตรวจว่าเราก็พบว่าข้อบกพร่องตามนี้ แล้วผู้ถูกตรวจยอมรับไหม ในขณะที่ไม่ยอมรับถ้าคุณมีเอกสารอ้างอิงที่สามารถจะยืนยันได้ว่าได้ทำแล้วก็สามารถจะสอบย้อนกลับได้ แนวทางคำตอบนะครับ โดยทั่วไปที่เราเรียนรู้กันก็คือ เราจะใช้ข้อกำหนดเป็นตัวตั้งของคำถาม แล้วก็ถามว่าท่านได้มีการบันทึกคุณภาพของสินค้าก่อนส่งมอบหรือไม่และอย่างไร จะถามหลักๆแบบนี้หรือไม่และอย่างไร เป็นคำถามที่กระตุ้นให้ผู้ถูกตรวจสามารถตอบเราได้อย่าเป็นคำถามปลายปิด เพราะฉะนั้นผมย้ำเตือนนะครับว่าคำถามถามว่าหรือไม่และอย่างไร แล้วถ้าหากว่า ตอบแล้วเข้าใจก็ขอดูเอกสาร ระเบียบการปฏิบัตินะครับว่าในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพภายใน เรื่องของการตรวจแผนจะต้องดูว่ามี performance ไหมมีการกำหนด KPI ไหมมีกำหนดวิสัยทัศน์ไหมมีพันธกิจไหมมีผลไหมมี management review ไหมแล้วก็มีผลของการทำ internal audit ไหม ตรงนี้เอกสารทั้งหมดที่ทำจะเป็นหลักฐานนะครับ นี่คือตัวอย่างของการทำ checklist นะครับ สรุปว่าใน EP 2.1 เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความเข้าใจของกระบวนการ ย้ำนะครับ ผมย้ำอีกทีว่าความเข้าใจของกระบวนการ การทำ internal audit ไม่ได้ตรวจคน เราตรวจระบบ ไม่ได้ไปพบความบกพร่องของคน แต่ไปดูความบกพร่องของระบบ แล้วก็การประเมินจะบอกว่าระบบมันดีหรือไม่ดี ควรจะต้องปรับปรุงอะไร ทุกคนเข้าใจว่าถ้าเราทำ internal audit มันเหมือนกับมีคนมาช่วยตรวจสอบทำให้เรามีความละเอียดรอบคอบมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราแย่ครับ คงจบ 2.1 ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาพบกันที่ 2.2